คู่ชิงในวันนี้ก็คือเสียเหงื่อให้กีฬาดีกว่าเสียน้ำตาให้ยาเสพติดพบกับมาเพื่อแชมป์ เกมรับกีฬาคือเกมกีฬาในจบเกมกีฬาแล้วเราก็คืออะไร เพื่อนกันเหมือนเดิม โอ้โห มาเกือบไม่ทันเลยนะ
พูดไปพูดไปค่ะชิงที่หนึ่งชิงที่หนึ่ง
ต่อไปเป็นการแข่งขันกีฬาโครงการกีฬาต้านไอฟุตซอลต้านยาเสพติดการกีฬาครับครั้งที่หนึ่ง สีไหนเล่นก่อน มาเพื่อแชมป์เตะเพื่อนดินเตะมาติดในผู้น้อยคุณสาประตูจุดเดียวเลยดึงครึ่งหลอกใจ ตัดได้เตะผิดโอ้โห เต่าหลิวจับได้คุณสาประตู บอลไอ้ผู้น้อยเรียบร้อย เล่นรอมา ประตูต่อศูนย์ตั้งแต่นาทีแรก เราเล่นครึ่งละ5 นาทีนะครับ มา เสียเหงื่อให้กีฬาที่เสียน้ำตายาเสพติดสกัดได้คุณสาประตูเตะเสียเหงื่อให้กีฬาจับบอลได้จับบอลว่าไงดึงครึ่งให้ใครติดเช็คเช็คส่งมาเขียงจับไม่อยู่มาจะมั่วที่มา เตะออกมา เตะไม้ที่ไอ้ผู้น้อยผู้น้อยเรียบร้อยหมดแล้วโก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  ว่าไงมันมาเพื่อแชมป์ให้มันคุยได้เฮ้ยมันขี้โม้ไอ้ทีมมาเพื่อแชมป์น่ะไอ้มาครับไปดื้อๆเลยรอสองเล่นเด้ เอวส่งส่งพีทจับดึง ขวาไปเช็คของเตะไป ผู้น้อยพี่กินข้าง นี่เตะเข้าไปเรียบร้อยผู้น้อยอีกแล้วยังจับได้โยจับได้มึงเรียบร้อยเอ้รอสอง ประตูจับเตะมาอัดเพื่อสีฟู มาเพื่อแชมป์มันจะมาเพื่อแชมป์จริงๆหรือเปล่าวันนี้ ส่งจ่ายดึงครึ่ง มือ corner corner จับได้แล้วเว้ยเตะไป เตะไปไหน จะมาจับได้ดึงดึงครึ่งเตะเชฟดึง ดึงติด สีฟ้าสีฟ้า เริ่มขึ้นในเวลาครึ่งหลังอีก5 นาทีสุดท้ายติดทางโอ้โหเป็นสิ่งที่ผู้หญิงน่ากลัวที่สุดทางพระเจ้าค่ะ บอลแรกจับเลยพี่ปูน้อยปูน้อยเตะไป ปิดชิ้นตัวเลยมา ขอติดยูโรบอลยังไม่ออกสกิลสกิล สกิลของครูนกยูง เฮ้ยไม่ตรงกรอบนิดเดียวไป ไม่งั้นมาเพื่อแชมป์กลับแพ้เลยหลังประตูก็ต้องไปอยู่นอกตะข่ายบอลออกไป บอลตั้งเล่นโดยทีมเสียเหงื่อเสียเหงื่อบอลไม่อยู่ เรียบร้อย กำลังบุกมึงอยู่มึงเปลี่ยนตัวกันเองอะ มั่ว
ใครสอนมัน Go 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 go.
มาดูต่อมาเพื่อแชมป์เป็นยังไงอาชามาเพื่อแชมป์จะได้แชมป์เราครั้งครั้งเตะครั้ง นี่แน่นไปด้วยกองเชียร์ FC รักใครชอบใครก็เชียร์เอง ชิงช้าคุณโจดูหน่อยดิ
ดู
เป็นไงยิงจับวางให้เพื่อนมา จับบอลได้อยู่ไหมกีฬาเหนือสิ่งใดจบเกมก็เป็นเพื่อนกันเหมือนเดิม go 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 ว่าไง มาเพื่อแชมป์กับเสียเหงื่อให้กีฬา เสียเหงื่อให้กีฬามาเพื่อแชมป์เสียเหงื่อ เสียเหงื่อเป็นไงเสียเหงื่อ1-2เสียเหงื่อโอ้โหเป็นไงเวลาลดน้อยลงมาทุกทีให้ใครให้ใครยังไงอาชาตัดได้ผู้ชิงชนะเลิศนะที่หนึ่งหมอลำซิ่งกับ แมนซิตี้ เตะมาติด เล่นพอต้องมัดไว้ไงพีชใช้ไปตัวจี๊ดดึงไป ดึงไปให้ไหมก็ดังหนึ่งที เออสกัดโดนใคร นั่งหลับตาอยู่ไงโดนใคร ไอ้คังมึงนั่งมือทำอะไรไอ้คัง เป็นนักบอลนะมึงต้องดูตลอดไอ้คัง เร็วผู้น้อยเร็วผู้น้อยเตะดึงหลอกดึงให้ไปดึงเตะที ส่งไป เดินลุย จบการแข่งขันผลปรากฏว่ามาเพื่อแชมป์จริงๆได้แชมป์ไปปีแรกนักกีฬาสัมผัสมือขอโทษกันเลยขอโทษกันเลยซิ่งมานี่แล้วทีมบอลซิ่งมายืนมุมนี้แล้ว